ทางอบจ.จังหวัดสงขลาครับจับมือมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาภาคีเครือข่ายได้ลงนามความร่วมมือขับเคลื่อนการดำเนินงานพัฒนาระบบบริการรถรับส่งสาธารณะสำหรับคนพิการผู้สูงอายุผู้ป่วยหลังพ้นระยะวิกฤตและผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงไปติดตามครับ เมื่อวันที่ สิบ มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ผู้ช่วยศาสตราจารย์ธนัยตันวานิชรองอธิการบดีฝ่ายพัฒนานักศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาได้เป็นตัวแทนมรภ.สงขลาครับลงนามบันทึกข้อตกลงความร่วมมือเพื่อขับเคลื่อนการดำเนินงานพัฒนาระบบบริการรถรับส่งสาธารณะสำหรับคนพิการผู้สูงอายุผู้ป่วยหลังพ้นระยะวิกฤตและผู้ที่มีภาวะพึ่งพิงจังหวัดสงขลาร่วมกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาครับ ซึ่งก็นำโดยนายสุพิษพิทักษ์ธรรมนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาและภาคีเครือข่ายได้แก่สำนักงานส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นจังหวัดสงขลาสำนักงานพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์จังหวัดสงขลา สำนักงานสาธารณสุขจังหวัดสงขลา สำนักงานขนส่งจังหวัดสงขลาสำนักงานหลักประกันสุขภาพแห่งชาติสปสช.เขตสิบสองสงขลากองทุนฟื้นฟูสมรรถภาพจังหวัดสงขลาคณะกรรมการเขตสุขภาพเพื่อประชาชนเขตสิบสอง มหาวิทยาลัยสงขลานครินทร์มูลนิธิคนช่วยคนผู้แทนมูลนิธิกู้ชีพกู้ภัยจังหวัดสงขลาและบริษัทพิธานพาณิชย์จำกัดณห้องการะเกดนะครับโรงแรมกรีนเวิลด์พาเรดอำเภอเมืองสงขลาจังหวัดสงขลาทางนี้การลงนามความร่วมมือดังกล่าวทางมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลา ก็ได้มีส่วนสำคัญ ในการดำเนินงานภายใต้โครงการวิจัยเรื่อง การพัฒนารูปแบบระบบบริการรถขนส่งสาธารณะรับส่งผู้ป่วยขององค์การบริหารส่วนจังหวัดสงขลาที่มีผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรสดานนท์วัตธรรมรองคณบดีฝ่ายวิจัยและบริการวิชาการคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาได้เป็นหัวหน้าโครงการ โดยโครงการนี้ครับเป็นส่วนหนึ่งในการขับเคลื่อนการพัฒนาระบบบริการรถรับส่งสาธารณะสำหรับผู้ป่วยกลุ่มเป้าหมายของอบจ.สงขลา ซึ่งก็นับเป็นความจำเป็นและมีความสำคัญอย่างยิ่ง อบจ.สงขลาจึงได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยราชภัฏสงขลาและภาคีเครือข่ายที่เกี่ยวข้องทุกภาคส่วน จัดทำโครงการดังกล่าวขึ้น โดยมุ่งเน้นให้ผู้ป่วยสามารถเข้าถึงบริการทางการแพทย์ ระหว่างโรงพยาบาลได้อย่างสะดวกปลอดภัยและต่อเนื่อง อันจะนำไปสู่การลดอัตราการขาดนัด ลดภาวะแทรกซ้อน และลดภาระค่าใช้จ่าย เป็นการส่งเสริมคุณภาพชีวิตของผู้ป่วยและครอบครัวในระยะยาว สำหรับการลงนามความร่วมมือในครั้งนี้ครับ สอดคล้องกับเป้าหมาย การพัฒนาที่ยั่งยืน Sustainable Development Goals เอส ดี จี เป้าหมายที่ สาม สร้างหลักประกันการมีสุขภาวะที่ดี การส่งเสริมความเป็นอยู่ที่ดีสำหรับทุกคนในช่วงวัย เป้าหมายที่ สี่ ครับ สร้างหลักประกันว่าทุกคนมีการศึกษาที่มีคุณภาพ อย่างครอบคลุมและเท่าเทียม สนับสนุนโอกาสในการเรียนรู้ตลอดชีวิต และเป้าหมายที่ สิบเจ็ด เสริมความเข้มแข็งให้แก่กลไกการดำเนินงาน และฟื้นฟูสภาพหุ้นส่วน ความร่วมมือระดับโลกสำหรับการพัฒนาที่ยั่งยืนครับ เราได้ยินในหลาย ๆ โครงการนะครับ ที่จะทำให้คุณภาพชีวิตของพี่น้องประชาชนทั่วทั้งประเทศมาในพื้นที่ท้องถิ่นท้องที่นะครับ รวมไปถึงภูมิภาค คำว่า sustainable เนี่ยนะครับ มันเป็นอะไรที่สร้างความ รู้สึกดีๆ สร้างแรงจูงใจนะครับ เพราะก่อให้เกิด การดูแลอย่างใกล้ชิดและต่อเนื่องครับ นั่นก็คือเรื่องราวที่เป็นการที่โครงการนะครับ ทางอบจ.จังหวัดสงขลาได้จัดทำขึ้น